ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็คือป้าต๋อยก็มาอยู่ที่ศาลหอปู่ตาบ้านลำโกนเนาะค่ะ ป้าต๋อยก็สิมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองเนาะค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนี่ก็ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ หนุ่มอาร์มก็มาขอกับเขาท่านผู้ชม ก็ถือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านบ่อยครั้งเนาะค่ะ ก็คืองวดนี้ป้าต๋อยกับมาวินก็มาตามขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะ กับแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ แต่ว่าศาลปู่ตาบ้านลำโกน หอปู่ตานี่เนาะค่ะ ป้าต๋อยกับทีมงานก็เคยมาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ทิ้งช่วงโดนล่ะค่ะ บ่ได้มาหา บ่ได้มาขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ วันนี้นะคะ ของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 นี้นะคะ ป้าต๋อยก็สิมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ ซึ่งอยู่ด้านในเนาะค่ะเนาะ เห็นผ้าเจ็ดสีผูกอยู่เนาะค่ะ กะเดี๋ยวสิย่างเข้าไปเนาะค่ะเนาะ มาฮอดมาถึงกะลงรถกะเลยเปิดกล้องเลย เดี๋ยวสิเข้าไปด้านในเนาะค่ะ ไปเบิ่งว่าเจ้าแม่ประไพทองนี่ มาขอโชคขอลาภนี่เพิ่นสิให้เป็นเลขตัวใดเนาะค่ะ กะสำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เนาะค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ป้าต๋อยก็ได้เดินทางมากับทางช่องมาวินนะคะ มานำกันสองคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันไปค่ะ แต่ว่ามาทีล่าสุดป้าต๋อยจำได้อยู่ มาช่วงตอนกลางคืนบ่ ตอนกลางคืนมากับทีมงานเนาะค่ะเนาะ มากับหนุ่มอาร์ม มาวิน มากับทีมงานหลายๆ ท่านล่ะค่ะ ก็คือเห็นผู้หญิงกวักมืออยู่ด้านนี้เนาะค่ะ ซึ่งแต่ก่อนน่ะมาขอกับน้องกุมาร น้องกุมารปากแดงเนาะค่ะ อยู่ที่หอปู่ตา ส่องไฟมาทางนี้เห็นผู้หญิงผมยาว ยืนกวักมืออยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็พากันเข้ามาเบิง มาเบิงก็บ่เห็นหยังท่านผู้ชม ตามเข้ามาดูแต่ไม่เห็นอะไร เห็นเป็นต้นตะเคียนยืนต้นตายเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเข้ามาใกล้ๆแล้วบ่เห็นผู้หญิงเนาะค่ะ ก็คือเป็นต้นตะเคียน แต่ว่าก็บ่ได้ขอกับเจ้าแม่ พักหลังก็หนุ่มอาร์มก็มาขอ เลขก็เข้าอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเข้าเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เจ้าแม่เพิ่นให้โชคให้ลาภเรื่อยๆ นี่ งวดนี้เนาะค่ะ ป้าต๋อยกับมาวินก็มาขอครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็มาขอครั้งแรกกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
ประไพทอง ที่ทางช่องหนุ่มอาร์มเคยมาขอนะครับ เลขเข้านะครับ
แม่น แต่กี้แต่ก่อนก็เคยมา แต่ว่าบ่ได้ขอเนาะ
แม่น
มากับทีมงานมาตอนกลางคืน ที่ป้าต๋อยส่องไฟมาแล้วก็เห็นผู้หญิงผมยาวกวักมืออยู่หม่องนี้ แต่กี้หนุ่มอาร์มก็เลยพามาเบิ่ง มาเบิ่งอีหยัง ก็คือเป็นต้นตะเคียน
แม่น
เป็นต้นตะเคียนยืนต้น แต่ว่าก็บ่ได้ขอ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักชื่อท่าน
แม่น แต่กี้ก็มาขออยู่หอปู่ตา
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นครั้งแรก เป็นโค้งสุดท้ายกับป้าต๋อยมาวิน ที่มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะมาหลายครั้ง แต่มาไม่ถึงสักที
แม่น มาบ่ถึงค่ะ มาบ่ฮอด แสดงว่า
ตั้งใจมา
งวดนี้
ท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนฝนจะตกนะครับ มันครึ้มฟ้าครึ้ม
แต่ว่าข่อยเห็นเป็นโตเลขอีหยังอยู่ชุดไทยนี่ โอ้ย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มีนัมเบอร์อยู่ตรงชุดไทยด้วยนะคะ
มีนัมเบอร์ด้วย
แม่น เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะ
สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียน
นี่เนาะค่ะ เป็น 420 420
จะตื่นจะทวงลูกหลานเด้อ ลูกหลานตั้งใจมา
นี่นะคะ เป็น 420 ที่นัมเบอร์อยู่ชุดไทยเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็มีชุดไทยสีแดง สีชมพู สีเขียว
เอ้า เป็นเลขนัมเบอร์
แม่น
420 บ่ยาย
420
อ๋อ เป็นนัมเบอร์
ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ
ครับ ที่อยู่ตรงนี้ 420 เลขก็จะเป็นลางๆไปมั่งแล้วนะครับ
แม่น เพราะว่าเมจิก นี่เนาะค่ะ กับเจ้าแม่ตะเคียน
อาจจะลบล่างแน่นะครับ ครับ เพราะเห็นเขาล่างๆครับ 420 นะครับ
มาวินก็คือครั้งแรกของเจ้าแม่นบ่นี่ที่มาขอกับต้นตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
บ่แม่นครั้งแรกเด้ เคย
บ่ ที่มาขอไหม
อ๋อ เหรอ ที่รู้จักชื่อเพิ่นนี่เป็นครั้งแรก
เออ แล้วก็มาขอครั้งแรกนี่แม่นบ่
ครั้งแรก แล้วก็จะขอในลักษณะลูบแป้ง แล้วก็จุดธูปนะครับ วันนี้จุดธูปเสี่ยงทาย เอ้า ยายต๋อย เอาค่อยๆ ลูบแป้ง คือเห็นเลขลางๆ อยู่หั่น
แม่น เอา คันเอาสาธุเด้อ คันเจ้าแม่ให้โชคลาภ ลูกหลานก็สิบ่ได้ลูบแป้ง เอาตัวนี้เลยล่ะ แม่นบ่
จุดแต่เลขธูปเนาะ
แม่น จุดเลขธูป
แต่ว่าสิฉีดน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นอยู่ คันเพิ่นให้เลข
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะ
แต่ว่าปรากฏเห็นได้ยายต่อย
อุ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องขอเพิ่นซะก่อน เฮาจังส่องเปียงเนาะ
แม่น
โอ้ย ยุงกัด เดี๋ยว
แต่ว่าเห็นตัวเลขจริง เดี๋ยวค่อยดูนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวค่อยดูนะคะ
จุดธูป
เดี๋ยวไปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนทอง
หอดมาถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อีกรอบนะครับ
ทั้งสองช่องเลยนะคะ ช่องมาวิน Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนส์ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะ
ครับ
ยุงซ้ำแม่มิม มื้อนี้ครึ้ม
ไอ้ตาแบบเจ็บข้างซ้ายนี่นะครับ เพราะผมไปตัดหญ้าให้งัว หญ้ากระเด็นใส่ตา
หญ้ากระเด็นใส่ตา
ตาแดงนะครับ ก็หยอดตาอยู่แต่ว่าเศร้าก็เลยเป็นสีม่วงๆ เนี่ยนะครับ ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นการมาขอโชคลาภโค้งสุดท้ายกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะครับ แต่ว่านะครับ ผมตั้งกล้องมากับป้าต๋อย
เดี๋ยวป้าต๋อยขอจุดเทียนก่อน
เห็นเลขนะครับ เห็นเลขขึ้นอยู่หม่องลูบแป้งนะครับ เลขยังบ่จางหายเลยนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเจ้าแม่เป็นใส่ตัวนั้นกับบ่ฮู้จักนะครับ หรือว่าจังใดก็เดี๋ยวต้องมาเบิ่ง เอากล้องไปซูมเบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องทำพิธีนะครับ เตรียมดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยของเซ่นไหว้ถวายกับเจ้าแม่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการทำความเคารพนะครับกับเจ้าแม่นะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวได้เตรียมสิ่งของกราบไหว้ท่านนะครับ
เดี๋ยววางขึ้นหั้นไว้
ต่างหาก มันค่อยนะครับตรงนี้ ขยะ
แต่ว่าเงียบเนาะค่ะ
หนุ่มอาร์มเคยพูดให้ฟังนะครับ บอกว่าเคยมาขอโชคนะครับ แล้วก็เห็นหมูป่า ตัวใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม เห็นหมูป่าอยู่ในป่านี้นะครับ มีเขี้ยวด้วย แล้วก็หนุ่มอาร์มไปถามชาวบ้านบอกว่า เห็นหมูป่าอยู่ที่นี่ อยู่ในดง ชาวบ้านเขาว่าบ่แม่นหมู หมูไทบ้าน แต่ว่าอาจสิมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีวิญญาณนะครับ เฮ็ดให้เห็นเป็นหมูป่านะครับท่านผู้ชม
ชาวบ้านเพิ่นว่าหมู่เจ้าอย่าไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นเด้อว่าซั่น
เออ แม่นครับ ชาวบ้านว่าอย่าไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นเด้อ เพิ่นเป็นวิญญาณมาเฮ็ดให้เจ้าเห็นได้ป่ะนะ นี่คือหนุ่มอาร์มบอกให้ฟังนะครับท่านผู้ชม โอ้ ขนคิงลุกเลยครับ บอกมาแล้วขนคิงลุก
แต่ว่ารู้สึกว่าเงียบเงียบ ยุงซ้ำแม่บิ่มท่านผู้ชมเอ้ย นุ่งใส่เสื้อแขนยาวมา ต้นตะเคียนต้นบักใหญ่ แต่ว่าป้าต้อยจำได้แต่กี้เคยมาโดนแล้วล่ะ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวกวักมือเรียกอยู่ทางนี้ แสดงว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแน่เลย
ตัวเลขก็ยังเห็นอยู่
แม่น แต่ว่าเห็นเป็นตัวเลข ตรงที่ลูบแป้งนั่น ฮอยหนุ่มอามล่ะลูบแป้งเนาะ ฮอยหนุ่มอามมาลูบแป้ง แต่ว่าเห็นตัวเลขขึ้น
ตัวเลขก็ยังไม่จางหายไปไหนเลย บ่ฮู้ว่าหนุ่มอามมันลูบไว้ตั้งงวดใดนะครับ หรือว่าแม่นผู้อื่นก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าสันนิษฐานว่าต้องเป็นทางช่องหนุ่มอามนะครับ มาถวายทั้งชุดนะครับ ชุดไทยหลายชุดนะครับ
เสียงคือจั่งง่าไม้หัก
มันปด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 อยู่ว่าหั่นครับท่านผู้ชม
มา ลั่นกดๆ เลย
มาสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเจ้าแม่ไปพร้อมๆ กันนะครับ
ข่อยนั่งแล้วมันไหลลง สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พร้อมด้วยเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็มีบุญวาสนาได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าแม่ เพื่อมาขอเป็นลูกเป็นหลาน เป็นสะพานบุญ หาแนวทาง ขอโชคขอลาภ เลขลอตเตอรี่ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 มื้อนี้ลูกหลานมานำกันสองช่อง ก็ได้นำสิ่งของ นำผลไม้ พร้อมด้วยน้ำแดง น้ำเปล่า นม ขนมนมเนย เพื่อมาถวายสักการะแก่เจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง ก็ขอได้โปรดผายให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ ได้ความโชคดี เปิดโชค เปิดดวงชะตาให้ลูกให้หลาน เพื่อได้แนวทางเลขเด็ดสามตัวตรงๆ เด้อเจ้าแม่เด้อ ให้โผล่ให้เห็น ให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ของรัฐบาล ให้ได้สามตัวตรงๆ เด้อเจ้าแม่เด้อ อันใดสิ่งใดที่ลูกหลานมาฮอดมาถึง บ่ว่าสิเป็นการกระทำก็ดี คำเว้าคำจาก็ดี อันใดบ่ถืกบ่ต้อง บ่สำรวม บ่เป็นอันควร ก็ขออโหสิกรรม ขออภัยให้ลูกให้หลานเด้อเจ้าแม่เอ้ย ถ้าอันใดลูกหลานทำดีแล้ว มีความนอบน้อมต่อเจ้าแม่ มีความนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา อยู่ในสถานที่แห่งนี้ บ่ว่าสิเป็นเทิงพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี ก็ขอจงส่งบุญส่งกุศล เพื่อแผ่เมตตา แผ่บารมีให้ลูกกับลูกกับหลานที่มาหา ที่มาสักการะกราบไหว้ในมื้อนี้วันนี้ ให้ได้รับแต่ความโชคดี ให้ได้รับโชคลาภ เปิดทางเปิดโชค เปิดดวงชะตา ให้ได้เห็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ให้เห็นตรงๆ สามโตตรงๆ เด้อเจ้าแม่เด้อ สา
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
ถวายความนอบน้อม ธูปถวายเทียนดอกไม้กับเจ้าแม่
สาธุ
สาธุ เจ้าแม่ให้ดีดหยิบเลขธูปที่ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดนี้ละเด้อเจ้าแม่เอ้ย ดีดออกมาแล้วเด้อ ถ้าเห็น ถ้ามั่นใจว่าตัวใดมันตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้ว ก็ขอให้ดีดออกมาเด้อเจ้าแม่เด้อ
คือจั่งเสียงง่าไม้หักลง
บ่หันบ่
แม่น
เออได้ยินปดๆอยู่
เออได้ยินกดๆแล้วก็หักขวกลงเลย สาธุสาธุ
เอาดีดออกมาให้ลูกหลานเด้อเจ้าแม่เด้อ
ออกมาแล้วนะคะ
นะครับปล่อยเก็บไว้ เดี๋ยวผมจะจุดเลยนะครับ ไฟแก๊สนี้ก็นะครับ เป็นไฟแช็กไฟฟูที่แห้ง จุดธูปจุดเทียนได้ไวนะครับ มันต้านทานลมได้ดีนะครับ ก็เร็วกว่าไฟแก๊สแช็กธรรมดานะครับ สาธุ
นี่
ธูปติดมือ ดินบ่แน่น
ปักซื่อหน้าเจ้าพี่ก็ได้ เออ
สาธุ
ค่อยๆ ฟูขึ้นมาเรื่อยๆ ฉีดน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่น
ดินเงาไม้ ดินเงาไม้มันเป็นรวมๆ แต่ว่าดินเป็นฝุ่นดีๆ เด้
เพราะว่ามีไส้เดือนมีหยังหมุน เป็นเตาเป็น
ท่านผู้ชม ผมว่าจะลูบแป้งนะครับ แต่เห็นตัวเลขขึ้น
ฉีดแต่น้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นเนาะ
ฉีดน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นครับ นั่นนะครับท่านผู้ชม เห็นชัดมากเลยครับ
เห็นเป็นตัวเลข เลขโผล่ บ่ต้องลูบแป้งก็เห็นชัดเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลข
เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีดน้ำอบน้ำหอมให้ท่านนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย เป็นน้ำอบน้ำหอมให้ลูกหลานมากราบเจ้าแม่ หอม ขออนุญาตฉีดปะพรมให้กับเจ้าแม่ เดี๋ยวหอม โอ้ หอม
น้ำหอมหอมเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำอบน้ำหอมอย่างดี สาธุเด้อ ฉีดปลาพรมน้ำอบน้ำหอมแล้ว ขอให้เจ้าแม่มอบโชค ให้ลูกให้หลานใส่เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ เลยเด้อ สาธุ เจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
สาธุ ผมว่าไม่ต้องลูบท่านผู้ชม พรมน้ำหอมให้
แต่ว่าเห็นชัด
เพราะว่าเห็นเลขชัดเจน
ที่ตรงผ้าสีเขียวเนาะค่ะท่านผู้ชม ตรงผ้าสีเขียวเห็นตัวเลขขึ้นชัด
เจ๊ต๋อย เลขธูปตัวแรกตรงกับเลขที่เห็นอยู่หั้นเลยเจ๊ต๋อย ตรงกันเลย เอางี้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวกล้องมาเบิ่ง
ผมพาท่านผู้ชมเอากล้องมาส่องดูตรงเลขที่เลขขึ้นตรงรูปแป้งที่เดิมตัวนั้นนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปดูเลขตรงที่รูป
นะคะ แป้งต้นตะเคียน
ของหนุ่มอาร์มที่ลูบไว้นะครับ
เจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ ท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภครั้งแรกนะคะ กับต้นตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนประไพทองค่ะ มาขอของงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นี่
ท่านผู้ชม ห้ามล่ม
นี่เนาะค่ะ มันก็มีชุดไทยหลายชุด สาธุเด้อ เจ้าแม่ประไพทอง มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าแม่ ขอให้เจ้าแม่เปิดโชคเปิดดวงให้กับเอฟซีทางบ้าน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำแน่เด้อ เจ้าแม่เอ้ย เลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปกำลังไหม้ แต่ยังไหม้ไม่หมด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่ว่าเห็นเลขโผล่เนาะค่ะท่านผู้ชม จะส่องให้ดูตรงที่เห็นเลขโผล่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ คือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิ
นี่เนาะค่ะ เห็นเลขโผล่
นะครับท่านผู้ชม ทางช่องนะครับ ก็จะส่องให้เป็นแนวทาง
เห็นเป็น
ในการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
มี 1 มี 5 มี 3 หรือว่า 155 หรือว่า 159 บ่ อ้าว ตัวเลขนี่ก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
โอเคนะครับ ก็เห็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเห็น 153 นะครับ หรือ 155 นะครับ หรือ 1 อะไรก็ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคนะครับ ขอให้โชคดีปังๆนะครับ สำหรับการมาขอโชคลาภของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายพอดีเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ
ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ เลขโพเนาะค่ะ อยู่หม่องที่ฮอยเพิ่นลูบแป้งเก่าไว้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขโพ ก็ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ป้าต๋อยเห็นมี 1 มี 5 มี 3 หรือ 155 หรือ 159 ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ กับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
เลขธูปนะครับ เลขธูป ค่ะ น่าจะไหม้
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย เปิดโชคเปิดดวงให้เอฟซีทางบ้านเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เลขธูปเป็น ตัวแรกเป็นเลข 5 ยังไหม้ไม่หมดนะครับ
ธูปไหม้บ่ทันได้เบิด เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆ กันเลยนะคะ
ตัวที่สองนี่เป็นเลข 5 หรือเปล่า เลขมันเป็นกลาง
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ มาวินเพิ่นว่าเลขธูปบ่ค่อยชัด เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่น เจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอยู่เลขธูปตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวกันเลยนะคะ
ต้นตะเคียน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อายุเป็น 100 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ว่ามีอายุ 100 มันได้แล้วนะครับ
เลขธูปที่ป้าต๋อยเห็นเนาะค่ะ เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย ง่าไม้ยังหักลงมา อุ้ย ท่านผู้ชม กิ่งไม้หักลงมา
ทำไมต้อง
โอ้ย
มาหล่นช่วงนี้ลูก
นี่กำลังสิเบิ่งเลขธูปนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไม้หล่น
กิ่งไม้หล่นลงมา
อุ้ย แสดงว่า
สาธุ แต่ว่าก็บ่แปลกใจดอก
อุ้ย สาธุ
เอาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ คันสิให้โชคให้ลาภก็เผยให้เห็นเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เห็นชัดปะ เพราะว่าส่องหันมันบ่ค่อยชัดได้เลยตัวเลข
มันก็บ่ค่อยชัด แต่ว่าเห็นเป็น 5
เป็น
ตัวบนเห็นเป็น 5 เป็น 2 มี 5 มี 2 แล้วก็ข้างล่าง 527 บ่
527
แต่ว่าป้าต๋อยเห็นเป็น 527 นะคะ เพราะว่าตัวล่างเห็นเป็นคือเลข 7 ล่ะ
แม่น
บ่ 7 กับ 1 527 หรือ 521 นี่ล่ะ เพราะมันเป็นขีดขีดลงไหม
แต่ว่าเห็นที่แรกคล้ายๆเลข 5 เด้ยายต๋อย วันนี้เบิ่งไปมันก็จังมีหางคือเลข 2 แต่ว่ายายต๋อยเราก็เบิ่งคล้ายเป็นเลข 7 ผมก็ว่าคือกันล่ะ มันคล้ายๆเป็นเลข 7 คือเป็นเลขปริศนานะครับ ตัวตัวสอง
แม่นแต่ว่าที่ป้าต๋อยเห็นก็คือเอา
ตัว
527 หรือ 521 นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ โอ้ย มดกัดข่อย สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอฟซีเห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาเนาะค่ะเนาะ ดวงแต่ละก้อยเย้ย เฮ้ย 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 ผู้ชม
เฮ้ย ออกมา
อุ้ย
ออกมาเลย ออกมาเลย
เอา โอ้ย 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 ท่านผู้ชม อยู่ดีๆ ชุดกระดิก
โอ้ย ชุดกระดิก
เอา กำลังสิเบิ่งเลขธูป
คือแม่นเพิ่นสิให้เลขอยู่หม่องรูปแป้งหม่องเก่า ที่เห็นเลข
เอา สาธุเด้อ ให้ตัวใดก็ให้มา
อุ้ย สาธุ สาธุ เฮ้ย
นี่เนาะค่ะ
กลางเว็นนี่
โอ้ย
ขนาดกลางเว็นนี่ ผมกำลังดูธูป เลขธูปอยู่กับป้าต๋อยนะครับเมื่อกี้ ชุด
เอา สาธุเด้อ
ชุดสะบัดแห้งๆเลยครับว่างั้น
แม่นค่ะ
โอ้ย สาธุ
เอา
ขนาดกลางวันนะครับยังหลอนขนาดนี้ ถ้ากลางคืนจะขนาดไหน โอ้
โอ้ย กลางคืนก็บ่กล้ามาแล้วเนี่ย
เอา เป็นป่าเลยนะครับเนี่ย
ท่านผู้ชม เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้ว เดี๋ยว
ไปนะครับท่านผู้ชม
ก็สิได้ลากลับเลยเนาะ
กราบลาเจ้าแม่เลยนะครับ
แม่นค่ะ
สำหรับการมาขอโชคขอลาภนะครับ นำผลหมากรากไม้นะครับ ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้เซ่นไหว้ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง มื้อนี้ก็สิได้กราบลาเจ้าแม่ไปแล้ว สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย ก็ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อ
แม่นค่ะ
ก็ขอแนวทางมื้อนี้ก็ให้ดลจิตดลบันดาลโดยบารมีของเจ้าแม่ประไพทอง เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ผู้มีตบะอันแรงกล้า ผู้มีบุญญาธิการ ผู้มีความสวยความงาม ผู้มีกลิ่นหอม กลิ่นกายหอม ก็ขอโปรดผายให้ลูกให้หลานได้รับโชคลาภที่มาหา มาขอนำแม่มื้อนี้ให้ได้สามโตตรงๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย เลขท้ายรางวัลที่ 1 นี่ล่ะ งวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 นี่เด้อเจ้าแม่เด้อ
ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ สิได้ลาเจ้าแม่กลับเนาะค่ะเนาะ
ลาเอฟซีทางบ้านไปพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซนส์ พร้อมกับทีมงานด้วยนะคะ ทีมงานทุกๆท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้วันนี้มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ กับเจ้าแม่ตะเคียน ฮะ เอา อุ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยว เลขขึ้นเป็น 97 เห็นบ่ นั่น 97 ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชม ที่ป้าต๋อยหันมาทางนี้เห็นเป็น 97 เห็นบ่
เออ อ่ะ เป็นดำๆ นี่นะ
แม่น ตรงที่ดำๆ นะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
947 4 อยู่กลาง นี่นะคะนี่ เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็น 947 หรือ แม่น 917 นี่นะครับ
947 หรือ 917 อยู่กลางเนาะค่ะท่านผู้ชม
นั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แม่นค่ะ
ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลา FC ทางบ้านทุกท่านทุกคนไปด้วยเวลาเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้
ก็ขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ